ไม่แสดงอ่ะ
โอ้ เริ่มเลยครับเจอแล้วผู้ทำประตูสูงสุด
โอ้โห
เริ่มเล่นกันมาแล้วครับจากประตูเลยนะครับทีม
ตอนตอน
วี เอสบูรพา
เยี่ยมไปเยี่ยมไป
เปิดโด่งไปจังหวะนี้เอาบอลลงยังอยู่ที่อ้าวแล้วครับเวียนบุรพาจับนี้โอ้ผู้รักษาประตูไปบังไว้ได้
แม่จีผู้แม่จีอยู่ทีมอื่นแล้วพี่ไอส่งมาหนูก็ยิง ลอดขาคุณเมจิก็เข้าเลยแล้วก็ยิงอีกแล้วก็เนี่ยยิงอีก
บอลมาอ้าวลูกนี้หลุดมา เป็นบอลของช่างทอง เปิดโด่งมา เอาบอลลงนิ่มนะครับลูกจังหวะนี้โอ้โหบอลลงได้สวยนะครับ ยิงผ่านออกไป เวชบุรพา จ่ายขึ้นหลังเปิดโด่งมา ดักไว้ได้ ช่างทองดักบอลไว้จ่ายตัดมาลูกนี้เอา เวชบุรพา เวชบุรพาเปิดโด่งมาถึงประตู ไหลบอลเลียดมาเลยครับผู้รักษาประตูของช่างทอง จ่ายตัดสนามมา คืนหลังไป มองหานะครับจะเปิดไม่เปิดโอ้ไหลเลี่ยนเลี่ยน จัดใจแย่ กึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วครับลูกนี้ เวชบุรพานะครับเล่นบอล
เฮ้ยดิ้นเดินไปไหนวะ
ไหลกลับเข้าไป ยังไม่ออกนะครับได้บอลอยู่ เวชบุรพาจ่ายมาลูกนี้ตัดออกไปโอ้โห
สนามนู้นแม่งโคตรมันเลยเฮีย
พ่อมาก พ่อมากทีมไหน
ปอพี่บอลมาก ฮะปอพี่บอลมาก
หน้ามันไม่เหมือนตอนเราดูละ แม่เขาตัดผมแล้วเขาไว้ผมยาว ถ้าถ้าพี่มากภาพสอง
อ้าวสินบอกมีการฟาวล์เกิดขึ้นนะครับเข้าทางด้านหลังนะครับ
สนามนี้แม่งเล่นมัน
ไอ้ต้นข้ามที่สกอร์เท่าไหร่นะจะลงไหม
สี่เดี๋ยวผมลงเองครับสี่สองครับ ไอ้นี่ดาวซันโวเบอร์เจ็ด ยิงไปสิบแปดประตูแล้ว
โอ้ นำดาวโวอยู่เนี่ย
ครับ
ยิงมาตรงนี้โอ้โห ชนคานนะครับแม่ปั่น
อ๋อมันคนละลีกฝั่งนู้น
สวยมาก
เออคนละลีก
เป็นดาวซันโวอยู่ขนาดนี้นะครับ ยิงไปสิบแปดประตูแล้ว เล่นหมายเลขเจ็ดของช่างทอง
สภาพมีอยู่ตัว
เดี๋ยวนี้โอ้โห ทีแรกกะว่าจะจักรยานนะครับบอลมาเร็วเลยกลายเป็นซาเล้งเลย
มีรางวัลเท่าไหร่นะ
สองพันนี่
ถ้าได้เป็นดาวซันโวก็ได้รับคนเดียวเลย สองพัน บาท ดูซิจะจะแบ่งให้เพื่อนที่จ่ายบอลให้ไหม มาเลยครับจังหวะนี้ยังไงยังอยู่ที่ช่างทอง
ระวัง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 
เวชบุรพาทุบบอลเข้ามาจ่ายคืนไปลูกนี้โอ้ยังอยู่ ยังอยู่ที่เวชบุรพา โดนปั๊มบอล ถึงประตูโอ้โหออกมา ตัดบอลไว้ได้
กูเห็นที่นี่เมื่อวานในถ่ายละครกูกลับไปมันถ่ายคืน
ตัวนี้ไม่ตรงกรอบ
ถ่ายกลางคืนแล้วกูใส่ชุดดำโอ้โหไม่กัดกูรู้เสื้อกูไม่เกง
ต้นถ่ายละครเรื่องอะไรอยู่
ชิปไปลูกนี้ประตูโหปัดไว้ได้
ต้นถ่ายเรื่องอะไรอยู่โป๊ะโป๊ะ
โป๊ะมั้ง
ครับพลิกบอล ออกไปก่อน
เปิดแล้วมั้งโป๊ะเปิดกล้องมั้ง โป๊ะแปด
สู้ผู้พิชิต
มา ยังอยู่ จ่ายตัดไปโอ้ลูกนี้โอ้โดนดักไว้ได้นะครับแหม ไหลไปตรงกลาง อ้าวโดนดักไว้ได้นะครับ บุรพาเวทบุรพา ไม่ฟาวนะครับจังหวะนี้ ช่างทอง เปิดโด่งมา พักบอล ได้ฟาวนะครับหน้าโอ้โหหน้ากรอบเขตโทษเลย
เชลซีเสียฟาวเว้ย
ตรงกลางด้วยนะครับ
เชลซีกับอาร์มี่
โอ้ตอนนี้ต้องรอเสียงนกหวีดนะครับจากผู้ตัดสิน โอ้ยิงไปตรงผู้รักษาประตูพอดี โอ้โหตรงผู้รักษาประตูพอดีเลยครับผู้รักษาประตูต้องเข้ามาเลยโอ้โหเต็มเต็ม เปิดมาไม่ผ่าน ไหลเข้ามาช่างทอง ทองยังครองบอลอยู่นะครับ เดินข้ามเส้นไหลเข้ามาจ่ายก็ตัดเข้าไปตรงกลาง ไหลเข้าไปลูกนี้ยังไงครับพวกอ้าวโดนตัดไว้ได้อ้าวยังได้อยู่โอ้โห
เบอร์เจ็ดนี่ดาวซันโวเนี่ย
นี่ครับดาวซันโวนะครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดนี่สิบแปดประตูแล้ว อ้าวลูกนี้ฟาวล์นะครับ รอเสียงนกหวีดนะครับ อ่าตั้งกำแพงสองคน ยิงไปลูกนี้ยังติดอยู่ ยังไม่ออกนะครับลูกนี้ ไหลเข้าไปตรงกลาง ยังติดอยู่ที่ช่างทอง ยิงไกลลูกนี้ประตูรับไว้ได้
ยิงแม่น
นำอยู่สามศูนย์หมดครึ่งแรก ไอ้เล่นรัดกลุ่มที่หาย
ไหนว่าหมด
นี่ไงในนี่ไง ก็บอกว่าหมด นี่ใครสั่งอะไรมาอีกอะ
ข้าวขาหมูแต่จานนู้นดิ
คุณ
อืม ไปซื้อมา
เนื้อเหรอ
หมู
มาใหม่มาดิ ขึ้นอยู่ไม่ไม่รัดกลุ่มที่หาย
จ่ายมายังอยู่นะครับ
เมื่อไหร่จะ
ยังอยู่ที่เวียดบุรพา
เล่นเหนือกว่าเขาเยอะน้อยน้อย
จับบอลแล้วเสียหลักลื่นไป
อยู่คนละลีกกับนี้เลย
มันก็งู
ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่
ถ้าลีกนู้นมาเล่นเนี่ยเสร็จแล้ว มันโคตรมัน
มันก็เยอะ
คนละลีกอ่ะ นี่ดีดีหนึ่งนี่ดีสอง
เอาพวกไอ้เฟียมาเล่นนะ
สู้ไม่ได้
นะ
สู้ไม่ได้
พวกไอ้เฟียสู้ไม่ได้นะ
บอลเล่นบ้านเขาเล่นจับอย่างนี้นานแล้วที่เล่นอย่างรู้ทางกันอยู่แล้ว
ก็ตัวกรุงเทพที่เตียเนี่ยซื้อมาเล่นแม่งยิงหนักที่หาย พวกเด็กอ่ะ ตัวมันใหญ่สูงใหญ่
ลูกนี้เอ้าติดนะครับ ตัดมาเลยยังได้บอลอยู่นะครับ เวียดบุรพา
ทีมตอนนี้มันไม่หรอกทีมเสื้อเขียวก็
มีดีได้นะ มีดีเขาต่อให้ครึ่งไปต่อพวกนั้นครึ่งลูกบินไปสามสี่ โอ้โหซื้อเบียร์ซื้อแต่เขาบอกขึ้นมากินแล้ว
ใช่
มีดีเจนติ
กู ว่าอาจจะทำศาสตร์
ก็มาขึ้น เขาไม่เอา
อ๋อซื้อเบียร์เลี้ยงคนอื่นกินแล้วเนี่ย
มองไม่เหรอ
ไม่ซื้อน้ำแข็งนะ
เป็นลูกฟรีคิกนะครับของเวชบุรพา
ตังค์เอาน้ำแข็งเลย
ยิงเข้าไปลูกนี้อ่า ออกหลังไปเริ่มเล่นจากประตู ประตูช่างทองจ่ายบอลมา จ่ายตัดมาที่ไหลบอลมาลูกนี้อ้าวโดนดักไว้ได้ครับ
ต้องตื่นแต่เช้าเลย ลูกตื่นเจ็ดโมงอ่ะเดินทางเนี้ย
ตัดไปนะโอ้โหผู้รักษาประตูเห็นบอลนะครับ
ถ้าเป็นกูนะลุงเนี่ย
เข้าไปแล้ว อันนี้ถ้าเป็นประตู เข้าแม่งทุกลูกเลยพี่
อยู่ที่กูอยากจะเล่นอยากจะเล่นไม่เล่นเนี่ย กูอยากจะเล่นนะโอ้โห มีอาจารย์ที่มหาลัยวัว เจอเพื่อนกูเป็นผู้คุมทีมราชประชาเฮีย
ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่
กูเจอเพื่อนกูทำไมเพื่อนกูจะไปอยู่นี่ แบบได้ดาวซันโวไปดูได้ดาวซันโวเพราะอะไร ยิงแม่นขนาดไหน
ครับ บล็อกผ่านไป คืนหลังมายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
ยิงแม่นเหมือนคนชื่อรุดไหมรุดแม่งโคตรแม่นเลย
ไม่นั่นตัวกรุงเทพนะตัวใหญ่ๆเบอร์สี่
รุดกับอะไรอ่ะสองคนอ่ะ
แบงค์เพื่อนกันไอ้นั่นอยู่ปทุมนอง
ใช่ไหม
ใช่
แม่งเล่นโคตรเร็วอ่ะ
ผลยิงหนักด้วยทั้ง
ยิงโคตร
รับไว้
สองตัว
หนัก
ได้
เลย
ซ้ายขวามันยิงได้หมด แต่ไอ้พวกนี้ตัวตัวต่อแม่งเล่นมันเทิงนะเหมือนชาวบ้าน
สองตัวนั้นเองก็ดีเลย
อาตัดบอลไว้ได้นะครับเทวีบุรพา ไหลไปไม่ผ่านจังหวะนี้ โดนดักไว้ได้
คนที่อยู่กลางเล่นชื่อไก่อ่ะโหเร็วอ่ะ บอกที่สามรู้เลย
เปิดมาฟรีคิก ช่างทองได้บอล คืนหลัง เปิดไป จ่ายมาโอ้โหติดนะครับเวียนบุรพาดักเอาไว้จ่ายเข้าไปโอ้ยไม่ถึง
ไอ้ช่างทองมาไม่เต็มเลยพี่เบอร์สิบห้าก็ยังไม่ได้ลงเบอร์ห้าก็ยังไม่ลง
ไม่มาแล้ว
เบอร์สิบห้าไม่น่ามาแต่นี่ไอ้กัดในเบอร์ห้าเดี๋ยวก็ลง
ไม่ลงเนี่ย
ลงลงมันอยู่ปอพิมลมาศอ่ะ มันไปเตะให้ครึ่งแรกอันนี้มันก็ลงมาช่วย
อ่าลูกนี้
มันเตะให้ปอพิมลมาศอยู่
เอาแล้วครับ
เตะอยู่ใช่ไหม
ใช่มันทีมพี่น้อยอ่ะแล้วช่างทองดึงตัวมันมาเล่น
เตะอยู่
ใช่ครับ
เบอร์เบอร์ห้า
ใช่ไอ้ที่มานั่งดูเราเมื่อกี้เนี่ยที่ใส่แว่นตรงเนี้ยนั่ง จริงๆมันจะมีเบอร์ห้ามายืนเป็นเป็นแบ็คซ้ายแล้วก็เบอร์สิบห้ายืนเซนเตอร์คอยดันมาเล่นกลางเบอร์เจ็ดมาอยู่หน้า
ลูกนี้ชิปมาแล้วก็มงโอ้โหมงเช็ดแต่ไม่ตรงกรอบนะครับ เริ่มเล่นจากประตูช่างทอง เป็นหมายเลขเจ็ด มันกลับไป สิบสองนะครับช่างทอง ชิปมาลูกนี้ โอ้ย ตอนเล่นอยู่ ไหลขึ้นหลังไป ชิปลูกนี้มา โดนมงประตูรับไว้ได้ เล่นเร็วเลยนะครับเวียนบุรพา เวียนบุรพาตาย ไม่ลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
ไก่ยิงไกล ต่อ
ทุกทีทีมมันจะเล่นต่อบอลแล้วถ้ายิงไกลจะเป็นเบอร์สิบห้าคนเดียวคอยเล่นแถวสอง
ยังเคาะบอลกันอยู่นะครับช่างทอง อ้าว เข้าไปแล้วนะครับโอ้โห แม่ทีมช่างทองขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยนะครับแบบบอลไปชน ชนคานนะครับแล้วแม่ลงกลับมาชนผู้รักษาประตูเข้าไป โอ้โห โอ้เล่นหมายเลขเจ็ดนะครับดาวซันโวไปยืนนะครับยังไม่โดนบอลเลยบอลเข้าเลย หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อ้าวลูกนี้ วี เอส บุรพาได้ เตะจากมุม โอ้โหไม่ถึงเวียบุรพาลูกนี้เปิดผ่านหัวมา
ห่างลูกไม่น่าเข้า ประตูยืนเต็ม
เหมือนจะเปิดให้เบอร์เจ็ดรับบอล
ไม่ชนเสาชนหลังประตูเข้า
เสือกแรงไปถึงประตูเลย
ลูกนี้ออกข้างไป ลูกนี้ ล็อกขาไว้นะครับโดน เป็นลูกฟรีคลิก ของช่างทอง โอ้ยิงลูกนี้ออกข้ามคานไป มีประตูเกิดขึ้นเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ช่างทองนำวีเอสบุรพา บอลอยู่ที่เวสบุรพายังเขามันอยู่โดนตัดเอาไว้ ช่างทอง ช่างทองเคาะบอลกันนะครับเล่นคนละจังหวะสองจังหวะ เล่นไม่เยอะนะครับ ยังอยู่นะครับบอลยังอยู่ แต่เข้าไปตรงกลาง ยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับ โอ้เข้าไปแล้วก็นำเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ สองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับตอนนี้ช่างทองนำเวียดบุรพาอยู่ ช่างทอง ของบอลอยู่นะครับ อ้าวโดนดักไว้ได้ยังไม่ออกครับ เวียดบุรพาตัดไปไว้แต่ยังไม่ออกลูกนี้ ให้ไปโอ้ ให้ย้อนหลังไปนิดนึง ยังได้ทุ่มนะครับ บอลไป โดนนะครับผู้เล่นของช่างทองนะครับเลยได้จังหวะนี้อ้าวเข้าไปแล้วครับโอ้ตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง นะครับโอ้โหเกมสนุกมากนะครับตอนนี้ตามมาแล้วหนึ่งประตูต่อสองเวชบุรพา ยิงลูกนี้ข้ามคานไป ตรงนี้เป็นลูกเตะ จากมุมนะครับของทีมช่างทอง ไหลเข้ามาจะยิงโอ้ลูกนี้ โดนบังทางไว้ เอาละครับจ่าย ยังได้บอลอยู่ โอ้โหม่งไว้ลูกโด่งยังไม่ออก ไม่ยื่นขาไปตวัดบอลมาจนได้ ทางทอง เอาละครับเอาโหไหลผ่านไปแล้วก็แน่โดนดักเอาไว้ได้ เอายังอยู่ เวชบุรพา คืนมา โดนดักบอลไว้ได้แล้วครับจังหวะนี้ ยิงลูกนี้เอ๊ อะไรดักไว้ได้ทันนะครับ
ทดทดเวลา ทดเวลานาทีหนึ่ง
ทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ทดเวลาหนึ่งนาทีครับ ในครึ่งแรกนะครับทดเวลาหนึ่งนาที เล่นง่ายๆนะครับจังหวะ ตบไหลเข้าไปตรงกลาง ยิงลูกนี้ติดบล็อกนะครับ ออกข้างไป อ่าลูกนี้เป็นลูกฟาวล์นะครับได้ฟรีคิกนะครับทีมช่างทอง เป็นลูกฟรีคิกครับต้องรอเสียงนกหวีดนะครับตั้งกำแพงกันแล้วเวียดบุรพา ยิงอัดเข้าไป แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับในครึ่งแรกนะครับ ทีมช่าง